อุ้ย ลืมเอาเตาหลิวมาทำไม
อ๋อนี่ครับนี่ครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ตะหลิว
คุณขโมยไปใช่ไหมครับเนี่ย
เปล่าครับผมบ้านผมมีตั้งเยอะ
ต่อไปนี้จะเป็นการทำอะไรวะ
ตีลูกตะเกียบ
ไม่ใช่ปิงปองครับ ผมว่าเขาเป็นเท่งเถื่อเทิงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ เราจะทำไข่
ครับ
เอาคุณดูมาพอดีนะครับช่วยผมทำหน่อยฮะ
ครับ เอามาทำไข่กันดีกว่า
รู้แล้วครับว่าทำไข่
คุณน้ำลายไหลไหมครับ
ผมไม่น้ำลายไหลครับผมอยากกินครับ
อ๋อคุณอยากกิน เดี๋ยวเราจะมี แขกที่รับเชิญมาชิมกันครับ
แขกท่านผู้มีเกียรติ ใส่ช้างน้อยลงไปครับ
เอา คุณใส่ทำไมครับมันเป็นของผู้หญิงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไข่ที่พวกนี้ เขาเขาคิดว่าเขาเทครับเขากลับไข่ได้ครับปรบมือให้เขา คุณโด่งเขาจะทำไข่เค็มนะครับ
เรามาเอาไข่ดาวขึ้นจานกันดีกว่า
โอ้โห
ไข่เจียวครับ
หอมจริงเลยหอมไข่เจียวครับ
เอาไข่เจียวเอาไปกิน
หอมจังเลยครับ
ครับ
คุณคุณหอมไหมครับ
หอมครับ
ผมถามคนดูครับ
เอา เอาคุณมาพูดกับผมทำไม
ผมยังไม่ได้พูดกับคุณ
ครับ เรามาให้แขกรับเชิญชิมกันดีกว่าครับ
โอเค
หยุด
Happy birthday โอ้
Birthday to you ไม่ใช่นะฮะ
ยังยังครับ
ผมมาชิมอาหารครับ
ผมก็นึกว่าเค้กวันเกิดอะ
โอ้เค้กป้าดิ
ครับสนับสนุนครับ
นี่ครับไม้จิ้มฟันตาเนี่ยผู้ใหญ่ลีครับเออ
คุณแชมป์ก็เริ่มชิมได้เลยนะฮะ
แล้วจะจิ้มทำไมครับ มาทานกันเลยดีกว่านะ
ดู ดูมันทำ เอาให้เขาแป๊กเอาเอาให้เขาแป๊กบ้างครับอ่าเริ่มเริ่มรับประแดกเลยครับ
อ๋อรับประทานครับแหมพูด
เออ
เฮ้ยทำไมมันกินไม่โดนเนี่ย
ครั้งที่สองครับครั้งที่สองหักค่าตัวไปสองพัน
โอ้โหขาดตัวผมกินเลยดีกว่า
อร่อยไหมครับ
อร่อย
ผมถามคนดูครับ
กินอีกด้วยเหรอ โอ้ ชิ้นนี้ จะเจอชิ้นบอมหรือเปล่าครับ
ผมขอโทษครับผมไม่ได้ดูโฆษณานี้
แล้วคุณพูดดีครับ กินต่อดีกว่านะฮะ
โอเค
ชิ้นบอมนะฮะชิ้นบอมหัว
ขอโทษครับมันคิดว่ามันฮาครับ กูก็ทำได้ ขอจบรายการ
อร่อยชิบหาย
ยังยังครับยังครับ
ยังไม่จบด้วย
มีมุกอะไรเล่นมีกันไหมครับคนฮาฮาอย่างคุณนี่
จะมีแล้วครับ
คุณว่ามุกผมฮาไหมครับ
ครับ
ผมถามคนดูครับ
คุณลองเล่าเรื่องอะไรสักเรื่องนะฮะความรวยความจนนะฮะ
นี่ครับ มีพี่อยู่คนหนึ่งครับ
อ่ะพี่อยู่คนหนึ่งนะฮะ
มีพี่อยู่คนหนึ่งแล้วเขาแบบมีน้องไงทีนี้น้องเขาอายุหนึ่งเดือนดูดนมแม่อยู่โอเคใช่ไหมฮะ
จุดดบ้า
ดูดนมแม่อยู่แล้วทีนี้พี่เขาอิจฉาครับเอายาพิษครับไปทาหัวนมแม่เขา อีกวันมาคุณพ่อเขาเสียครับ
ทำไมครับ
มันเป็นมุกครับ ขอจบรายการเพียงเท่านี้ก่อนนี่คือรายการ
อะไรอะ บอกหน้าผมทำไมอะ
อะไรนะรายการสุดตีนครัวโอ้โห
อาร์ตสุดตีนแล้วครับ
โอเคขอจบรายการเพียงเท่านี้